ซาร์โคพีเนียคืออะไร หลายคนคงเคยได้ยินมาแล้วนะครับคำนี้แต่ไม่เข้าใจความหมายของมัน วันนี้เราจะมาดูว่าซาร์โคพีเนีย คืออะไร สาเหตุที่พบบ่อยเกิดจากอะไร อาการเป็นอย่างไรและวิธีการดูแลและป้องกันทำอย่างไร ซาร์โคพีเนีย คือภาวะที่ร่างกายมีมวลกล้ามเนื้อน้อยลง และกล้ามเนื้อทำงานได้แย่ลง มักเกิดขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น หรือเกิดจากการเจ็บป่วยบางอย่าง ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง เคลื่อนไหวไม่สะดวก และเสี่ยงต่อการหกล้ม สาเหตุที่พบบ่อย ความชรา ไม่ค่อยออกกำลังกาย ขาดโปรตีนหรือสารอาหาร โรคเรื้อรังบางอย่าง เช่นเบาหวาน โรคไต โรคหัวใจ การอักเสบเรื้อรัง อาการที่พบบ่อย กล้ามเนื้อเล็กลง แขนขาดูไม่มีกำลัง อ่อนแรง เหนื่อยง่าย เคลื่อนไหวช้าลง ลุกจากเก้าอี้ยาก เสี่ยงต่อการหกล้มบ่อย วิธีดูแลและป้องกัน 1. ออกกำลังกายแบบใช้แรงต้าน เช่น ยกน้ำหนัก ดันกำแพง นั่ง ลุก ยืน 2. กินโปรตีนให้เพียงพอ เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ ถั่ว เต้าหู้ นม 3. ดูแลโรคประจำตัวและควบคุมให้ได้ 4. เสริมวิตามินดีและแคลเซียมถ้าขาด 5. การเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอ เช่นเดิน เล่นกับสัตว์เลี้ยง ทำสวน